อึ๊บ นี่ เป็นกอเลยจ้ะ มันจะเข้าหูเข้าตาหมดแล้วจ้ะ <laughs> แมงวัน แต่มันแห้งเนาะ เรามาตอนมันแห้งแล้ว แต่ก็ดีนะเขาไม่เสีย นี่ค่ะ ได้เห็ดแห้งไปเลยในตัวนะจ๊ะ โอ้โห <coughs> โอ้ย ไอเลยทุกคน ฉีดยากันยุงอ่ะ ไม่งั้นไม่รอดนะคะทุกคน มันมีแมง เขาเรียกอะไรนะแมลงวันป่าน่ะ เต็มไปหมดเลย ไม่ใช่ยุงนะคะ <laughs> เป็นแมลงวัน เนี่ยทุกคน เอ้ามีคนมาเก็บแล้วบ่ นี่มีคนมาเก็บแล้วจ้ะ สงสัยมันแห้งเขาไม่เอามั้ง เอ้า แล้วทำไมเขาอ๋อ สงสัยไม่ใช่ค่ะมันหลุด ไม่มีใครมาเก็บค่ะมันหลุดเอง มันแก่แล้วมันหลุด หลุดหลุดหลุด อือหือ โอเค ปัด นั่งพักหน่อย เป็นชั้นเลยแม่ทุกคน อันนี้ยังเล็กอยู่ เล็กก็อย่าเพิ่งเก็บไปนะจ๊ะ เก็บเผื่อมีคนอื่นมาเดินมั่ง ป่านี้ยังไม่มีคนมาเดินนะคะทุกคนป่านี้มันป่าใกล้บ้านเจ้ที่ เจ้พามาเก็บทุกปีนะคะ ใช้ชื่อคำว่า ป่าเพราะว่าป่ามันไม่มีชื่อนะคะทุกคน ป่าสวีเดนบางที่ไม่มีไม่มีชื่อเด้ นะคะ ได้ยินเสียงแมงวันไหมคะทุกคน แมงวันตอมไหม แมงวันเยอะเยอะยากันยุงยาอะไรก็เอาไม่อยู่ หมดฤทธิ์เร็ว สวัสดีจ้าทุกคน มาแล้วจ้ะตาก็หาไป มาเก็บเห็ดอีกแล้ว โอ้ยเนาะสองสามคลิปเจ้ลงคลิป แบบ นี่ค่ะตะกร้าเอามาอีกแล้ว นี่ค่ะทุกคนกลับกล้องกันจ้า นี่ ปาดงามอยู่จ้ะ ปาดลืมฉีดยากันยุงตัวนี้ เปีย ตรงนี้เปียกหน่อย ไปค่ะทุกคน ไปจ้าเก็บเห็ดต่อ อืม ป่านี้ขึ้นเบาๆนะคะ ขึ้นแบบ <laughs> สงบเสงี่ยม ยังไม่ขึ้นเยอะนะคะ อืม แห้ง งาม อืมสวย โห อยู่ไหนคะขาโอ้โหขาเห็ด เนี่ย ขอโทษ อึ๊บ อืม อืม ค่ะ ตัดไว้เลย กาด ดูค่ะ สวย สวยงามจ้า นี่อีก แต่มันแห้งไปหน่อยเนาะ แห้งเกิน อืมดู แห้งทิ้งหมดเลยจ้ะ สีอะงามมาก สีส้มสวยสวย สีแบบโอ้โหคนละสีเลย ป๊าด สวยมากเจ้าค่ะ อู้อุ๊บ อุ๊บ ป๊าดงาม งามหลายจ้ะ นี่ยังชุ่มชื้นอยู่เลยนะคะนี่ ขามันใหญ่เนาะ ดอกเล็กแต่ขาย่าใหญ่ อุ้ย นี่การที่จับ โดนดอกเห็ดอะ ต้องจับให้โดนขาเห็ดนะคะไม่งั้นแตกหมด แตกเบิดเลยจ้ะ งามหลายนี่ ปะโถ อุ้ย เสียดายขา มากกว่านี้ค่ะแต่ว่า พื้นที่บางส่วนมันเปียกเลยทุกคน นี่เลย งามหลายจ้ะ เอา ป่านี้ป่าลึกจริงๆ เจ๊ไม่มีป่าตื้นๆกับเขานะทุกคน แถวเจ๊อยู่ในป่าลึกๆ อึบ เห็ดขึ้นในมอส เนี่ย ตอนนี้คนไปเที่ยวหมดนะคะทุกคน อากาศกำลังดี คนจะไปเที่ยวเบิดจ้ะ เจ๊ก็จะเก็บแล้วเอาไปไว้ก่อนแล้ว เจ๊ก็จะพาฝรั่งไปว่ายน้ำก่อนนะจ๊ะ ฝรั่งอะเนาะ อยู่กับฝรั่งก็ต้องแบบ <laughs> พาเขาไปนั่นไปนี่บ้างนะคะทุกคน พอดีแหละ เก็บเห็ดเสร็จเราก็ ร้อนพอดี เจ๊เห็นอีกกลุ่มอีกแล้วค่ะทุกคน อยากขึ้นไปดู เห็ดอยู่ข้างบนนู่น แต่จะต้องใช้เวลาขึ้นนะคะ ใส่ถุงมือก็ร้อนร้อนค่ะทุกคน วันนี้ร้อนนะคะ เหมาะกับการไปทะเลมากค่ะวันนี้ ไม่เหมาะกับการเข้าป่าเลย แต่ก็เข้าอยู่ดี ฝรั่งเขาไปเก็บ ฝรั่งไปเก็บเห็ดมานะคะ ดูค่ะ เละหมดเลย มันแห้งอะค่ะทุกคน ไม่ได้อยากให้ทำแตกหรอกค่ะ แต่ว่า เหมือนมันแห้งเนี่ย โอ้โห สวยมาก ดอกงามงาม แห้งหมดแล้วจ้า ทำไมมันแห้งขนาดนี้ทุกคนจ้า ดูค่ะ อาการเห็ด เอาไปตากแห้งต่อ มันแห้งจังเลยจ้ะ แห้งมากดู สวยค่ะแต่ว่ามันแห้งเนาะ เห็นยากนะคะนี่ดู อึ๊บ นี่ เป็นกอเลยจ้ะ มันจะเข้าหูเข้าตาหมดแล้วจ้ะ <laughs> แมงวัน ทุกคนดู ดูว่า เต็มเลยจ้ะ แต่มันแห้งเนาะ เรามาตอนมันแห้งแล้ว แต่ก็ดีนะเขาไม่เสีย นี่ค่ะ ได้เห็ดแห้งไปเลยในตัวนะจ๊ะ โอ้โห <coughs> โอ้ย ไอเลยทุกคน ฉีดยากันยุงอ่ะ ไม่งั้นไม่รอดนะคะทุกคน มันมีแมง เขาเรียกอะไรนะแมลงวันป่าน่ะ เต็มไปหมดเลย ไม่ใช่ยุงนะคะ <laughs> เป็นแมลงวัน เนี่ยทุกคน เอ้ามีคนมาเก็บแล้วบ่ นี่มีคนมาเก็บแล้วจ้ะ สงสัยมันแห้งเขาไม่เอามั้ง เอ้า แล้วทำไมเขาอ๋อ สงสัยไม่ใช่ค่ะมันหลุด ไม่มีใครมาเก็บค่ะมันหลุดเอง มันแก่แล้วมันหลุด หลุด โอ้ยแมลงวันก็เยอะ ทุกคน ปาดเป็นดอกดอก เป็นดอกเป็นกอเลยจ้ะทุกคน ปาดคือหลายแท้อยู่นี่ นี่พอได้อยู่จ้ะ โอ้โห แห้งมาก เขาบอกเลยจ้ะ เก็บยากแท้เดี๋ยวตะกร้าตีลังกาเด้อจ้ะเด้อ คนดูดอกนี่โอ้โหใหญ่มาก นี่ค่ะ โอ้ ดูดอกนี้ค่ะ ใหญ่จริงๆปิดไว้ก่อน ใหญ่เกิน ปาด โอ้โห ทุกคน เดี๋ยวต้องขออนุญาตฉีดยากันยุงก่อนแป๊บหนึ่ง Vad sa du? Du kan komma och spraya. ฝรั่งบอกว่าแมงวันเยอะมากเลยค่ะแมลงวันป่า ตอมฝรั่ง <laughs> ต้องสเปรย์นะจ๊ะมาเข้าป่านี่ต้องสเปรย์ เอา ยากันยุงยาหม่องอะไรก็ได้ค่ะเอามา เอามาทานะคะเวลาเข้าป่าเนาะ น้ำกระเทียมน้ำหอม <laughs> น้ำหัวหอมนะเอาบดบดบดแล้วก็กรอง ที่เจ๊เก็บไปทำความสะอาด เกือบหมดแล้วนะคะ เกือบเบิดแล้ว ตรงนี้ไม่ค่อยมีต้นไม้สูงๆเลยค่ะ ป่าเนี่ยที่ว่าเจ๊ว่ามันไม่ค่อยมีเห็ดหรอกเพราะว่า เขาตัดไม้อะค่ะทุกคน ตัดไม้ปกติอะป่านี้จะเยอะมากเลย ทีนี้ เขาตัดไม้เห็ดมันก็จะไม่ขึ้นนะคะ ป่ามันแห้งนะคะ นี่ก็ เขาเริ่มแบบ กลับมาอีกแล้ว เริ่มฟื้นฟื้นฟูนะคะแต่ต้นไม้เขาก็ยังไม่ได้ปลูกคืนนะ น้อยมาก โอ้ย ตก ตกหลุม <laughs> เดินตามเห็ดแล้วตกหลุมจ้ะ เห็ดบลูเบอรี่ก็ยังพอแบบ ชื้นให้มันให้ได้เก็บอยู่ ตรงไหนมันแก่มันก็แก่แก่ มันไม่ได้แก่หรอกค่ะมันแห้ง ที่อื่นเขาฝนก็ตกเยอะแยะไปหมดเลย แต่ทำไมตรงนี้มัน แห้งจังคะทุกคน ไม่ใช่ ดอกมันหลุดแล้วจ้า นี่ค่ะ
Och hem så kommer korg igen alltså. Det kan inte låta bli alltså.
นี่ เกือบเต็มตะกร้าเลยค่ะทุกคน เอา
Den ramlar ner igen.
ฝรั่งบอกว่าเขาขอเก็บเขาวะ เก็บเลยถ้างั้น แมงวันเต็มเลยทุกคนกำ ไม่ดีเลยมัน แล้วแมงวันมันก็เอ็นเบียดกันด้วยนะ แมงวันดื้อมาก เยอะแบบนี้ฝรั่งบอกขอเก็บพะนะโอ้ อู้อู้อู้ฟชิกทิกโอ้โอ้โอ้
Nej.
สวยเนาะ
สวยดิ
สวยจุงเบย ดูนะคะทุกคน <coughs> สู้สุดใจ เดี๋ยวเย็นๆบ่ายๆค่ะบ่ายๆไป กริลลาโครไหมหรือว่าอะไร ไม่กริลละหรอกริลละทำไมร้อน มันทอสโมกซะเลย เฟมสติกกันเลย
Så.
งาม Vad sa du att? Ja, jag kommer. ฝรั่งเรียกอีกแล้วทุกคน เอาเห็ดตก ทำไมเห็ดตกล่ะ นี่ค่ะ อุ๊ย ร่วงหมดเลย ล้นตะกร้าอีกแล้วค่ะทุกคน ล้นตะกร้าล้นตะกร้า นี่ค่ะ เดี๋ยวไปแบ่งใส่ถุงหน่อยค่ะ จะได้ไม่ร่วงขนาดนี้ ตัดขาตัดไปตัดมา เลิกตัดอีกแล้วค่ะ ไปนั่งตัดที่บ้านมันกว่าค่ะ ไปที่บ้านก็ต้องไป คัดไปปัดเหมือนเดิมจ้ะ อึบ เนี่ย อึบ แห้งมาก เก็บประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงกว่าๆแต่ว่ามันเข้ามาไกลนะจ๊ะ เต็มตะกร้านี่ ครึ่งชั่วโมงนะคะแต่ว่า เจ๊จะไปเก็บต่ออีกหน่อย เข้าไปสำรวจป่าอีกหน่อยค่ะ นี่ค่ะเข้าป่านี้ อยากไปสำรวจป่านะจ๊ะ ไปค่ะ อึบ เยอะมากทุกคน ค่อยๆเก็บไป ทีละนิดทีละหน่อยจ้า ต้องการถ่ายเห็ดออกไป ใส่ถุงนะคะนี่ เต็มแล้ว ค่ะเต็มตะกร้าแล้ว เดี๋ยวเจ๊จะขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปจ้า ฝากกดแชร์กด ไลค์กด subscribe ให้เจ๊ด้วยนะคะ ไปต่อกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ